อ้าวเล่นหมดนี้เหรอ
อืม
ใช่ไม่หมดเลยอะ ถูกต้องเพื่อน
เลือก <laughs> เลือกใครเลือกใคร แก้วใช้ใคร
เพื่อนหาลูกแก้วสีแดงสีแดงส้มให้เราด้วยนะ
<laughs> ปิโกโลงั้นเหรอ อ้าว ฟิเซอร์ อ่ะพี่โดดเหรอโอเค ลงที่ ที่ นี่แล้วกัน
ฉันจะลงในน้ำเลยเหรอ
ไม่ใช่ ลงที่เมือง
โอเค
นะฮะ
เห็นพุ่งเลย
คนมาแล้ว
ตรงไหนตรง
ไหน
ปีเตอร์เอาไอ้นี่แมงบอด
มา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วด้านหลังเห็นไหมนู่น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 กำลังชาร์จ
อยู่ไกลไกลไกล เห็น
ไหนว่าไม่เห็นมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ถึง
มันไม่ถึงวะ มันบั๊กป่ะเพื่อน
มันยืนทำอะไรวะ
เออ มันบั๊กป่ะ
อ๋อมันอยู่นอกเขต
มันบั๊กเพื่อนมันบั๊ก
มันเป็นโงกุลตัวจริง อันนี้มันคือโงกุลตัวจริง
โอ้ โอ้เพื่อน
อ๋อผี
<laughs> นี่คืออะไร บินเหรอ
เอาไปไหนเนี่ยเอาไปไหน
<laughs>
โอ้ย
อ๋อมันตรงนี้มันคือที่บินโอเค
ไม่มีว่ะ
อย่าขึ้นไปบนภูเขาอะ
อือฮึ
เออถ้าอยู่บนภูเขามันตายน็อกโซนนะ
ถ้าขึ้นบนภูเขาต้องรีบบอกตาย
น็อกโซนนะเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปสูง
A few moments later.
บินเข้าเมืองกันไหม
ไป
Airdrop is approaching.
นอกวงปะวะไอ้ชิง
บินไม่เป็นอ่ะ
ไม่ไอ้นี่ไง
กดยาข้างบนน่ะบินได้
ยาสีชมพูบินได้นะเพื่อน
ยา ยาข้างล่างเป็นควัน
อ๋อ
ได้แล้วชินโอ้
ได้ไหม โอเค เวลสี่ยัง
ไม่เหลือเลยว่ะไอจิน
เออหายอีกหายอีก
<laughs>
Help!
โอ้ยอ้าว
อ้าว
เอ้า
อ๋อเพื่อนน็อกเพื่อนไปอยู่ไหน
เพื่อนอย่าขึ้นไปอยู่ข้างบน
<laughs> ลืม
เพื่อนไปอยู่ บนเขาอ่ะ
บอกแล้วอย่าไปอยู่ข้างบน
ใช่ โหงกุลกระจอกยังวะ
บนเขาตายนะ
<laughs>
เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียกให้
ตายทุกตัว
มันชุบทันหรือเปล่า
เรียก มาชุบเลยมาชุบมาชุบ
มันชุบไม่ทันแล้วมั้งน่ะ
ไปชุบเลย
กำลังชุบ
ยังไม่ตายชุบไม่ได้
อ้าว
ไม่ใช่ไปชุบหนูดีกว่าเพื่อน
มาชุบมาชุบ มาชุบ
ยังไม่ตาย
ไม่ใช่เรียกมาชุบ
ชุบที่เพื่อน
ไม่ได้
มาชุบ
หนูชุบที่เพื่อน
เขา
ไม่ชุบเนี่ยเพื่อน
น็อกอยู่
ชุบชุบชุบ หมายถึงชุบ
เดี๋ยววะ
<laughs>
<laughs> รอดตายไป
เพื่อนบอกชุบไม่ใช่เรียก
<laughs>
เออเออ
รอ airdrop อีกอันหนึ่ง
Airdrop has 30 seconds to arrive.
เฮ้ย airdrop มาแล้วอยู่นี่ปึ๊บปุ๊บผม mark กัน
ไหน
เติมยาเติมยา
นี่ทางนี้ฝั่งนี้
อยู่ไหน
นู่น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 
<laughs> เมื่อกี้จะวิ่งไปเรียกใช่ไหม
ผมไม่มียาวิ่งเลย
เดี๋ยวฉันเหาะไปก่อน
<laughs>
เข้าใจผิดนิดหน่อย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนมาไว้ชินเอากูเอามาแล้ว
เอ้ยมันเหลือแค่คนเดียวเองอะเนี่ย
เอาชินแล้ว
เคไป
ได้ยัง
มันเหลือคนเดียวเอง
เร็วอัพรีบ
โอเคได้แล้ว อัพแล้วเวล4
ต้องออกล่าแล้วเหลือคนเดียวเนี่ย
นะบอท
บอดแล้วเพื่อน
อันนี้บอทชัวร์
<laughs>
ไม่ชัวร์ <laughs> แต่เพื่อนต้องหาล่า airdrop อะเอาลูกกลมๆเอา
อ้าว
อ้าวตาย
วง
ชนะเลย
มันตายได้ยังไง
กระโดดยิงตายเลย
<laughs>
อะไรวะจบแบบงงๆ
จิตสัมผัสมันล่องหนอยู่มันล่องหน
<laughs>
Enemies ahead! Help!
นี่ไง
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
ชุบดูชุบ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ไม่คิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นโงกุลช่วยซีเซอร์
ช่วยเลยช่วยเลย ได้วิ่งไปเอา ว้าวว้าว
Marked a location.
เอา เว้ย
นี่ไง
พุ่งมาชนต้นไม้อีกกู เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเชี่ย
อืม
โอ้ย
จะหนีไปไหนพ้น
มันอยู่ไหนวะไม่เห็นเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย เจิร์ดทองหมูมีลูกแดงอยู่อ่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เอามาดิ มีลูกกลมแดงอ่ะ ทองหนูมีอยู่ ด่านนี้มันทำให้เราตายใจนี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่แฟนเพลงไหมแฟนเกมก็ได้
<laughs> ต้องบอกเลยว่า
มาร้องเพลงโชว์เหรอ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ตามเพื่อนดีกว่า นะ
บอกว่าให้เพื่อนคุ้มครองด้วยนะครับ
ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น
ใช่ไหม
ใช่ไปตรงนี้ขึ้นเสาแล้วก็ไปตรงนู้น
อ่า อ่า
ประมาณนั้นเพื่อน
อ๋อ
โอ
อ่า
ไปตรงนี้
แล้วขึ้นเสาแล้วก็ไปตรงนู้น
อืม
อ่า
แล้วก็ไปตายตรงนู้นเกิดใหม่มาตรงนี้ต่อ
ไอ้ตรงนี้มันเรียกว่าอะไร
ขึ้นเสา
ที่อยู่ของพระเจ้าเหรอ
โอ้ คนเพียบเลย
ตรงไหนอะ
นี่ไงดูดิ
โอ้ถ้าเราไปถึงก่อนมันเนี่ย
แต่ก็ต้องมีปืนไปสักหน่อยนะ
อ้าว
อ๋อมันมาอย่างนี้นี่เองแฮะ
อ่า
เฮ้ยอย่าฮือไปแล้ว
มันมีอะไรมั่ง
มีอะไรให้เราบ้างแบ่งกันดิเฮ้ย
มันมีปืนเดียวมีปืนเดียว
เฮ้ย
ไป นี่ตรงนี้มีปืนกระบอกนึง
วนนะ เหรอ
ไปตามเพื่อนไปเร็วฟิว โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังไง
รถไป รถบินกระโดดมาเลยกระโดดมาเลย รถไปเพียบเลยเพื่อน
กระโดดเลยเหรอ
รถไปเพียบเลย
แต่มันเข้าไปทางนู้นกันนี่หว่า
ชิบหายแล้ว
วายสมหน้า
เป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก
วาย
<laughs>
ขออนุญาตตรงนี้แล้วกันมันไปไม่ถึง
วาย น่าสงสารจังเลยอะว่า ลงผิดที่แล้วไงอะ
เออ
จุบได้เปล่า พูดสิ อ้าวไม่พูดไม่ชุบนะ เอารีบบอกมันที่ชุบได้เปล่าอ๋อชุบไม่ได้อ๋อโอเคโอเค
ชิบหายแล้วกู
เขา จะยิงเข้าแต่ไม่กดไอ้ปืนไปกดใช้พลังขึ้นเต่า โอ้
บ้อง
สวย
บึ้ม
สวย
ชาร์จเปล่าเพื่อน
มาสิ
ชาร์จแหละ
ต้องมาแล้วจังหวะนี้
ไม่สนละ
เฮ้ย
ซากอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ยไข่วะน่ะ
มันขึ้นไปให้หมดแล้วเดี๋ยวผม
เอารอเอารอ
โดน
รี
เอา
หัวเฉย
ลูก มาดิวะ
ไปเพื่อนไป
มาดิวะ
ผมค้ำผมค้ำมีอีก
เอ้ย <laughs> ทำไมกูไม่ถือปืนวะ ไอ้เวรเอ้ย สวยเพื่อน
เฮ้ย
ข้างหลังปะ
เข้ามาข้างในเพื่อน
เฮ้ยมันกำลังจะขึ้นมา ฮึบ
เข้ามา ชิบหายแล้ว
โอเคเพื่อน
ทุบอยู่วะ
ได้
ไม่ชุบอ่ะเฮ้ยมันง้างระเบิดมานี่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 
เติมยาเติมยา โอเคโอเค
มานี่มานี่มานี่มันง้างระเบิดมันง้างระเบิด
ฮึบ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 เฮ้ยมีคนตามมามันมีใครไม่รู้ตามมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
ใครมึงใครเนี่ย
หูอื้อแล้วว่ะเพื่อนแป๊บนึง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 ตาม
โอเคเฮ้ยมันรอดมันรอดเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้าไอ้เหี้ยนี่เพื่อนกู เออดีไอ้เหี้ยหมด ดูมันขึ้นมาเดี๋ยวเป็นฝูง เธอระเบิดแม่งไม่มีที่จะหลบเนี่ยแล้วเหี้ยจากไหนก็ลูกคานมาเต็มไปหมดเลย
โอเค
ตะกี้ถามเพื่อนด้วยไม่เห็นเบอร์เท่าทีเพื่อนกดหมดแม็กเลยตะกี้
แกเดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
อ้า
แข็งใจไว้เพื่อนจะถึงแล้ว
อย่างน้อยก็ได้มาตัวนึงไม่ทันแล้วเพื่อน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแข็งใจไว้
อุ้ยอื้อ
ไอ้เหี้ยใครวะ โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
อย่าทิ้งหนูไว้คนเดียวนะ
อย่ามา
อย่าเพิ่งไปใช่ไหมวัด เอาไปก็ได้
โอ้ยสัตว์เอ
เรียบร้อ้ย
ย
อะ
สี่คือความหวัง
ไม่ต้องหวังก็ได้ฮะ
เก็บหมดตี้
มัน เอ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
โอ้ยแล้วมันรู้ด้วย
อ้าวดูสิ
กำระเบิดในมือไว้ให้แน่นเพื่อน
อุ้ย ระเบิดไม่มี
ไอ้แฟดอะก่อนตายก็หน้าขาวไปสักทีนึงจอขาวจะได้ไม่รู้ว่าเขาโดนใครยิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
จะได้ไม่อาฆาต
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตามมันเอามันไปสักตัวหนึ่ง
เอ้า
เอกสุนจะหมดกระสุนอ้าว
เออ
แล้วไปยืนเปลี่ยนปืนโชว์มาทำไม
ตอนยิงอย่างเท่เลย
ไม่ ลูกกระสุนหมดเปลี่ยนปืนอยู่